ให้เราเป็นนักหนุนใจดีไหมครับหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าเพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้นมีหลายครั้งที่มีใครบางคนต้องการให้ท่านยืนอยู่ระหว่างเขากับพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อเขาเวลาที่พวกเขาอ่อนแรงหรือแม้พวกเขาตัดสินใจผิดพลาดเป็นการง่ายที่จะวิพากษ์วิจารณ์และพยายามหาว่าใครผิดอะไรบ้างว่าบอกว่าทำไมพวกเขาทำแบบนี้พวกเขาน่าจะรู้ดีกว่านี้แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ต้องการการตัดสินจากพวกท่านแต่พวกเขาต้องการความเชื่อของพวกท่านให้ท่านลองพยายามวิธีที่ต่างไปจากเดิมคืออธิษฐานเผื่อพวกเขาขอพระเจ้าที่จะสำแดงพระเมตตาต่อพวกเขาให้พวกเขาได้กลับมาดำเนินชีวิตได้เหมือนเดิมท่านสามารถเป็นคนนั้นที่ผลักดันพวกเขาให้ผ่านการท้อแท้ใจได้เพื่อเขาจะได้กลับยืนขึ้นได้ใหม่อยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นคนที่ยืนขึ้นด้วยความเชื่อและให้พระเจ้าใช้ท่านที่จะอธิษฐานเผื่อคนอื่นเป็นเพื่อนที่คอยหนุนใจคนอื่นแทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสินหรือเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและอธิษฐานเผื่อผู้อื่นด้วยความเชื่อไปเรื่อยๆท่านควรเป็นคนที่ยกชูผู้อื่นขึ้นหนุนใจผู้อื่นอยู่เสมอบอกเพื่อนของท่านหรือญาติของท่านสิครับว่าท่านอธิษฐานเผื่อเขาอยู่เสมอ บอกเขาสิว่าท่านรักพวกเขาท่านเชื่อมั่นในพวกเขาความเชื่อของท่านสามารถเป็นสิ่งที่จุดแรงปรารถนาของเขาขึ้นมาใหม่ความเชื่อของท่านสามารถทำลายการเสพติดในชีวิตของพวกเขาความเชื่อของท่านสามารถเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้ดันพวกเขาให้ไปจุดสุดหมายปลายทางที่พระเจ้าให้เมื่อท่านค้นพบว่าเวลาที่ท่านช่วยเหลือผู้อื่นที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากท่านนั้นพระเจ้าจะนำท่านสูงขึ้นไปกว่าเดิมอย่างไม่จำกัดและพระเจ้าจะอวยพรท่านด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้พวกเราทั้งหลายให้ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเชื่อที่พระองค์ประทานให้แก่เราขอพระองค์ใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะไปสามารถยืนอยู่ระหว่างคนอื่นที่กำลังท้อใจและต้องการความเชื่อของพวกเราและเราอธิษฐานต่อพระองค์พวกเขาต้องการคำอธิษฐานและคำหนุนใจขอพระองค์ใช้พวกเราด้วยให้เป็นนักหนุนใจคนอื่นและช่วยผู้อื่นด้วยความเมตตาในนามพระเยซูคริสต์เอเมน.